มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชน
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ให้ความสำคัญในการพัฒนาหน่วยงานในสังกัด สู่องค์กรคุณธรรม และปลูกฝังค่านิยมของบุคลากรให้ประพฤติตน และปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส มีความซื่อสัตย์สุจริต โดยการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 มีผลคะแนน 95.61 และได้ขยายผลเครือข่ายภาคประชาชนให้มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยจัดทำโครงการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้ประชาชน มีวัฒนธรรมและพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริต และส่งเสริมให้หมู่บ้านชุมชน ร่วมเป็นพลังสำคัญในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบที่มีประสิทธิภาพ ตอบสนองและสอดคล้องกับแผนย่อยของแผนแม่บท การป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ แผนแม่บทประเด็นที่ 21 การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ และยุทธศาสตร์ด้านที่ 6 การปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ พื้นที่ชุมชนหัวควนโคกยาง เขตเทศบาลตำบลนาวง และพื้นที่บ้านเหนือคลอง เขตองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้ง หมู่ที่ 5 ตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ใน 2 กิจกรรมหลักดังนี้ วันที่ 30 มิถุนายน 2566 ได้ดำเนินงานกิจกรรมหลักที่ 1 ประชุมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้แทนภาคประชาชน ในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ความเข้าใจของภาคประชาชน ในการร่วมกันต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในพื้นที่ เป้าหมายตามหลักสูตรด้านทุจริตศึกษา ปลูกและปลุกจิตสำนึก การเป็นพลเมืองที่ดี และมีวัฒนธรรมสุจริต และเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ และสร้างทัศนคติที่ดีของการปฏิบัติงานภาคราชการในปัจจุบัน ผลที่ได้รับจากการดำเนินกิจกรรม บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีประชาชนในหมู่บ้านชุมชนจำนวน 30 คน ได้ลงทะเบียนเป็นเครือข่ายภาคประชาชน ในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ และมีแผนการส่งเสริมการจัดกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ชุมชนธรรมาภิบาล วันพุธที่ 30 สิงหาคม 2566 กิจกรรมหลักที่ 2 การส่งเสริมกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ชุมชนธรรมาภิบาล วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ของหมู่บ้านชุมชน ให้เกิดการปลูกฝังและปลูกจิตสำนึก การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ การเป็นพลเมืองที่ดีและมีวัฒนธรรมสุจริต กิจกรรมรณรงค์และขยายผลการปลูกและปลูกจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี และมีวัฒนธรรมสุจริต ผ่านเวทีเสวนา TED Talk การปลูกและปลูกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ การเป็นพลเมืองที่ดี และมีวัฒนธรรมสุจริตภายในหมู่บ้านชุมชน ผู้เข้าร่วมเวทีเสวนาประกอบด้วย นายวิรัต บัวแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้ง นายพิทักษ์สุวคันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลนาวง ดร.สุดคนึง อาจชอบการ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาวง นายวิสุทธิ์คงสุดรู้ กำนันตำบลบางกุ้ง นายจำเนียร ภิรมย์ฤกษ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลบางกุ้ง โดยพิธีกรคือนางสาวทิติภักดิ์ทองใบ ผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้ง 1. ท่านมีบทบาทในการปลูกและปลูกจิตสำนึก การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ การเป็นพลเมืองที่ดี และมีวัฒนธรรมสุจริตภายในหมู่บ้านชุมชนอย่างไรบ้าง 2. ท่านคิดว่า การปลูกและปลูกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ การเป็นพลเมืองที่ดี และมีวัฒนธรรมสุจริตภายในหมู่บ้านชุมชน มีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้าง 3. ท่านมีข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขและพัฒนาด้านการปลูกและปลูกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ การเป็นพลเมืองที่ดีและมีวัฒนธรรมสุจริตภายในหมู่บ้านชุมชนอย่างไรบ้าง 4. ให้ท่านนิยาม 3 คำ เพื่อกระตุ้น ปลูกและปลูกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ การเป็นพลเมืองที่ดีและมีวัฒนธรรมสุจริตภายในหมู่บ้านชุมชน กิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และสร้างความตระหนักในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ตระหนัก รับรู้ รู้แจ้ง รู้ชัด เดินหน้า กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและรักษาความสะอาดหมู่บ้านชุมชน เก็บขยะสองข้างทาง ร่วมมือร่วมใจทุกเพศทุกวัย ทุกกลไกการพัฒนา กิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ชุมชนธรรมาภิบาล ผ่านกิจกรรมทำปุ๋ยหมักโบกาชิ กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกชะอม สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เสริมสร้างความรัก สามัคคี และกิจกรรมปันรักปันสุขให้แก่ครัวเรือนต้นแบบ วัด โรงเรียน โรงพยาบาลในพื้นที่ตามหลักธรรมาภิบาล ผลที่ได้รับจากการดำเนินกิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ หมู่บ้านชุมชน ขับเคลื่อนกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์จำนวน 3 กิจกรรม มีครัวเรือนจำนวน 122 ครัวเรือนในหมู่บ้านชุมชน ได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต คิดเป็นร้อยละ 51.91 ของครัวเรือนทั้งหมด พวกเราประชาชนหมู่ที่ 5 ตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง พร้อมเป็นพลังสำคัญในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ จะร่วมมือกันป้อง ปราบ สร้างความตระหนักรับรู้ถึงพิษภัยปัญหาการทุจริต มุ่งเน้นการปลูกจิตสำนึก การเป็นคนดี มีวินัย มีจิตอาสา
จะต้องสูญสิ้นจากแผ่นดินไทย มาช่วยกันปลูก